พ่อกับแม่กูที่นอน
สวัสดีครับ วันนี้พบกับฟายเดย์นะครับ วันนี้ผมจะมา
แม่กู
สอนวิธีการทำ
เอ้ย
มาม่ารามยอนใส่ไส้กรอกใส่ไก่ใส่ขี้นะครับ เราทำข้าวผัดแซลมอนนะครับข้าวผัดแซลมอนที่อุดมไปด้วยโอเมก้า 3 และก็วิตามิน B นะครับ
ซื้อพี่อะไร
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ห้องครัวกันดีนะครับ
มึงจะเท่อะ
ตอนนี้ครับผมก็อยู่ที่ถนนสงประภานะครับนะครับที่ปั๊มปตทนะครับ
ใช่ปะ เกลียด
ทำท่านี้หายเครียดเลยมึงลองดู
อยู่กับ น้องวิลลี่นะครับ แล้วก็น้องพีเจนะครับ
อ๋อ
เนี่ย
ครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านอาหารดีกว่านะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ได้นะครับ
เอ้าทำไมอ่ะ
ได้ซื้อ
ทำไมบินเหรอ
อาหารมาแล้วนะครับ
ไม่ก็ มึงเดินข้ามถนนเอาไม่ได้เหรอ
ก็ไปเข้าฝั่งนู้นไง เข้าใจไหมเนี่ย
ไม่เข้าใจ
มือเดินในบ้านกูเหรอ
ไม่แล้วไอ้รถคันเนี้ย
ไม่ได้เลยไม่กี่วันอะ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ร้านอาหารแล้วนะครับ นี่คือเชฟนะครับ เชฟอาหารวันนี้นะครับ อร่อยไหมครับ
อร่อยมากครับ
ครับผมขอจบคลิปวิดีโอแค่นี้นะครับ พร้อมกับหน้าตาอาหารนะครับ แล้วก็หน้าตาของไอวินนะครับ จบเลยครับอย่าหมามานี่มึงโทรหาใครเนี่ยเฮียมึงดูตูดมันดิมึงด่าแบบมันดิ
เฮียตูดแดง
เฮีย
ทำไมไม่รับวะ
เฮียนี่มันตูดไม่ล้างอ่ะเฮียเฮียดูดูมันดูมันเฮียน่ารักจังวะอุ้ยเฮียนี่ค่ะกู
มันเรียกถามยังไอ้เหี้ยอุ้ย
เฮีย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  เฮ้ย
กูขี้เกียจล้างไอ้สัส
เฮ้ยอย่าเตะมาเฮียมันตูดอย่างแดงอ่ะ
เรียกถามยัง
เฮียละกูหลบทัน